นวัตกรรม Game-Based Learning Model เรียนผ่านเกมด้วย Snake Learn Board Game โดยนายภานุวิทย์ ครุฑามาศ ครูโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ความสำคัญของนวัตกรรม นวัตกรรม Game-Based Learning Model เรียนผ่านเกมด้วย Snake Learn Board Game สร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนาทักษะการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนของนักเรียน และเพิ่มความพึงพอใจในการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาทักษะการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ 2. เพื่อพัฒนาความพึงพอใจในการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ขั้นตอนการดำเนินงานตามวงจร PDCA ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผนศึกษาสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม กำหนดเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน หลังจากนั้นนำเป้าหมายที่ได้ไปออกแบบนวัตกรรม ขั้นที่ 2 ขั้นลงมือทำ ขั้นนี้จะเริ่มสร้างนวัตกรรมขึ้น ซึ่งนวัตกรรมที่ดีควรผ่านการทดลองใช้และปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนอย่างแท้จริง โดยบอร์ดเกมการเรียนรู้นี้จะเป็นบอร์ดเกมในรูปแบบดิจิทัลบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ที่สามารถใช้เป็นสื่อการสอนได้ทั้งในและนอกห้องเรียน มีวิธีการเล่นเหมือนเกมบันไดงูทั่วไป แต่ความพิเศษของนวัตกรรมนี้จะอยู่ที่ผู้เรียนต้องตอบคำถามที่กำหนดให้ได้ก่อน ถึงจะมีโอกาสทอยลูกเต๋าเพื่อเล่นเกมได้ โดยบอร์ดเกมการเรียนนี้มีความพิเศษอีกอย่างคือ ครูผู้สอนสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาการเรียนรู้ให้เข้ากับเนื้อหา และแผนการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ได้ตามความเหมาะสม ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบ ขั้นตอนนี้คือการประเมินผลและตรวจสอบประสิทธิภาพของสื่อเกมที่สร้างขึ้น โดยนำไปทดลองใช้ด้วยตนเอง ครู หรือนักเรียนกลุ่มเล็กๆ ได้ลองเล่นเกมเพื่อตรวจสอบ ความถูกต้องของคำถามคำตอบ หาจุดบกพร่องที่อาจเกิดขึ้น เพื่อปรับแก้จุดบกพร่อง และพัฒนาสื่อหรือนวัตกรรมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลังจากทดลองใช้และปรับปรุงแล้วขั้นตอนต่อมา คือการนำไปใช้จริงในห้องเรียนพร้อมติดตาม และสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนอย่างใกล้ชิด หลังการใช้งานจะมีการประเมินผลเพื่อวัดประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ของนวัตกรรม เช่น ความเข้าใจของผู้เรียน ความพึงพอใจ หรือผลการเรียน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะปรับปรุงพัฒนาต่อไป หลังจากนำไปใช้จริงแล้วโล้นผลที่ได้มาวิเคราะห์และประเมิน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ว่าเป็นไปตามความมุ่งหมายหรือไม่ เพื่อปรับปรุงแก้ไขพัฒนาสื่อหรือนวัตกรรมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นต่อไป ผลสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรม วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 1 เพื่อพัฒนาทักษะการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ผลสำเร็จที่ได้จากการพัฒนานวัตกรรม พบว่าการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนของนักเรียนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 81.08 ของทั้งเรียนทั้งหมด มีผลการประเมินการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนระดับดีขึ้นบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ร้อยละ 80 วัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ข้อที่ 2 เพื่อพัฒนาความพึงพอใจในการเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ผลสำเร็จที่ได้จากการพัฒนานวัตกรรม พบว่ามีความพึงพอใจในระดับดีมากจำนวน 35 คน คิดเป็นร้อยละ 94.59 ของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งปรากฏว่าเกิดความพึงพอใจในการเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เพิ่มมากขึ้นบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แนวทางการนำนวัตกรรมไปใช้กับแผนการจัดการเรียนรู้หรือเนื้อหาอื่นๆ โดยอาจมีการปรับเปลี่ยนเนื้อหากิจกรรม รูปแบบการเล่นหรือวิธีการประเมินผลให้สอดคล้องเนื้อหานั้นๆ หรือเพื่อเป็นตัวอย่างอีกรูปแบบหนึ่งให้กับครูผู้สอนในสถานศึกษา หรือต่างสถานศึกษา ได้นำแนวความคิดไปปรับใช้ หรือผลิตสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาจัดการเรียนรู้ต่อไป